ภายใต้วิสัยทัศน์ของกรมการจัดหางานที่ว่ากำลังแรงงานมีงานทำอย่างมีศักยภาพทั่วหน้าทุกช่วงวัย ภายในปี 2570 กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ได้มีนโยบายเชิงรุกในการรักษาฐานตลาดแรงงานเดิมและขยายตลาดแรงงานใหม่ เพื่อให้แรงงานไทยสามารถไปทำงานต่างประเทศผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงคนหางานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมา สามารถดำเนินการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ ด้วย 5 วิธีการเดินทางได้จำนวน 29,395 คน จากเป้าหมายการจัดส่งประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 50,000 คน คิดเป็นร้อยละ 58.79 ซึ่งในเดือนมีนาคม 2566 5 อันดับแรกของประเทศที่คนหางานนิยมเดินทางไปทำงานมากที่สุด ได้แก่ไต้หวัน 1,852 คน รัฐอิสราเอล 1,112 คน สาธารณรัฐเกาหลี 697 คน ญี่ปุ่น 553 คน สหพันธรัฐมาเลเซีย 60 คน และประเทศอื่นๆ จำนวน 979 คน มีรายได้ส่งกลับประเทศจำนวน 21,914 ล้านบาท โดยในเดือนมีนาคม 2566 สามารถดำเนินการจัดส่งได้ 5,253 คน จำแนกออกเป็น 5 วิธีการเดินทางดังนี้ กรมการจัดหางานจัดส่ง 1,683 คน บริษัทจัดหางานจัดส่ง 2,444 คน คนหางานแจ้งการเดินทางด้วยตนเอง 751 คน นายจ้างพาลูกจ้างไปทำงาน 200 คน นายจ้างส่งลูกจ้างไปฝึกงาน 175 คน กรณีการ Re-entry จำนวน 2,626 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 7,879 คน นอกจากนี้ยังคงมีแรงงานที่ทำงานอยู่ใน 126 ประเทศ จำนวน 130,931 คน โดยประเทศที่แรงงานยังคงทำงานอยู่ 5 อันดับแรก ได้แก่ไต้หวัน 52,203 คน รัฐอิสราเอล 24,591 คน สาธารณรัฐเกาหลี 16,391 คน ญี่ปุ่น 9,318 คน สหพันธรัฐมาเลเซีย 4,698 คน และประเทศอื่นๆ จำนวน 23,730 คน ค่ะและในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับแรงงานไทยที่ได้เดินทางถึงประเทศปลายทางแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาที่ต่างประเทศเป็นอย่างไรกันบ้าง พบกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิริลักษณ์ต้นสูงนะคะ ชื่อเล่นชื่อตักค่ะ อายุ 29 ปี เป็นคนนครพนม ตอนนี้มาทำงานในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ มาในตำแหน่งงานพนักงานทั่วไปค่ะ มาด้วยวิธีการที่รัฐจัดส่งมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมปักนะครับ เป็นคนจังหวัดอุดรธานี มาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ตำแหน่งคนงานทั่วไปอุตสาหกรรมครับ มาทำงานโดยรัฐจัดส่ง
เงินเลยค่ะ คือมีความต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ให้ดีขึ้น ให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
เพื่อมาหาทุน กลับไปทำ อะไรที่บ้านทำธุรกิจ แล้วก็ เวลาอยากได้นู่นได้นี่ ถ้าหาเงินที่นี่มันก็ได้เร็วนะครับ
สำหรับบริษัทที่ตักมาค่ะ มีที่พักให้ ซึ่งห้องที่ตักพักอยู่ด้วยกัน2คนค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ในห้องก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีชั้นวางรองเท้า มีเครื่องซักผ้า มีตู้เย็น มี แอร์ มีแอร์อุ่น ค่ะ มีทุกอย่าง ที่อำนวยความสะดวกให้เราแบบมีซิงค์ล้างจานอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามีแค่กระเป๋ามา เราก็อยู่ได้ค่ะ ที่นี่
แล้วตอนนี้ก็ มีความสุขดีชีวิตก็ เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ แต่ช่วงแรกๆจะหนักหน่อย เพราะว่า จะได้ซื้ออะไรใหม่ๆหมดครับ
ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เขาเป็นคนที่แบบว่าพยายามสอนงานเราดีค่ะ พยายามพูดกับเรา เพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติและภาษาเราก็ ไม่ค่อยเก่งเหมือนคนที่เป็น คนเกาหลีอยู่แล้ว เขาก็พยายามสอน ค่อยๆสอน ค่อยๆอธิบายเรา ค่อยๆปล่อยให้เราเรียนรู้ไปค่ะ ถ้าเขามีเทคนิค หรือว่าทริคอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ให้เราเหนื่อยน้อยลง เขาก็จะพยายามบอกพยายามสอนค่ะ เขายิ้มแย้มกับเราทักทายดีมากค่ะ
โรงงานก็ทำเกี่ยวกับโรงงานพลาสติกนะครับ มี หนักบ้างเบาบ้าง แต่เงินดีกว่าประเทศไทยแน่นอนครับ โรงงานก็ส่วนเรื่องนายจ้างก็ดีครับ นายจ้างใจดี เพื่อนร่วมงานก็ดีครับ หัวหน้าก็โอเค ถ้าเหนื่อยก็พักทำช้าๆ
สำหรับคนที่กำลังจะมาหรือว่าอยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้เหมือนตั๊กค่ะ ก็อยากแนะนำว่าให้มา ตามวิธีการที่ถูกต้องให้มาแบบ รัฐจัดส่งมาดีกว่าค่ะ เพราะถ้าเรามาด้วยวิธีการที่ถูกต้อง สิทธิประโยชน์ต่างๆของเราจะเทียบเท่ากับคนงานของประเทศเกาหลีเองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ชีวิต การรักษาพยาบาล การดำเนินธุรกรรมต่างๆ มันจะทำให้ชีวิตเรา สะดวกค่ะ การใช้ชีวิตในที่นี่จะสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ
ส่วนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไหนที่อยากมาทำงานเกาหลีใต้ เชิญชวนให้มาแบบถูกกฎหมายจะดีกว่านะครับ เพราะสิทธิประโยชน์เรามีมากมาย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอยู่อย่างปลอดภัย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา เขาก็มีสวัสดิการอะไรให้เราเยอะแยะนะครับ สอบให้ผ่านกันเยอะๆนะครับ อยากให้มานะครับ ชีวิตโอเคดีเลยครับ
การไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย ถือเป็นก้าวแรกในการเดินทางเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมาย แต่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้น ย่อมต้องก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่ทุกคนตามหา สิ่งสำคัญคือการรักษากำลังใจไม่ให้ท้อไปเสียก่อน กรมการจัดหางานขอเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน ให้พี่น้องแรงงานไทยทุกคนก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี และประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาค่ะก่อนจากกันในวันนี้เราก็มีประกาศรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่การเดินทางแบบรัฐจัดส่ง โครงการ IM Japan ประเทศญี่ปุ่น ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้าง ศูนย์สอบชลบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ 18 เมษายน 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายจัดส่งการไปทำงานประเทศญี่ปุ่น โทรศัพท์ 022459428 ค่ะถัดมาเป็นการเดินทางแบบบริษัทจัดส่งค่ะ โดยประเทศที่ประสงค์รับสมัครคนหางานมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ สาธารณรัฐเกาหลี ประเภทงานทักษะกึ่งฝีมือ ตำแหน่งว่าง 970 อัตรา ถัดมาค่ะ สหพันธรัฐมาเลเซีย ประเภทงานนวดและสปา ตำแหน่งว่าง 424 อัตรา ตามมาด้วยไต้หวันค่ะ ประเภทงานฝ่ายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมและก่อสร้าง ตำแหน่งว่าง 241 อัตราลำดับถัดมาค่ะ สาธารณรัฐสิงคโปร์จะเป็นงานภาคบริการและงานฝ่ายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ตำแหน่งว่าง 182 อัตราค่ะ และราชอาณาจักรภูฏาน ประเภทงานทักษะกึ่งฝีมือ ตำแหน่งว่าง 69 อัตราค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานอนุญาตการไปทำงานในต่างประเทศ โทรศัพท์ 022456713 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ